นี่ของพี่ได้แล้วนะครับ ไปแมคโครได้พี่ ฮะ เอาอะไรบ้าง ตลอดปลาแดง ไปแมคโครลงมา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เพื่อนๆอยู่กับช่องลำยอง Story นะคะ วันนี้ลำยอง Story อยู่ที่หาดลับพัทยา ซึ่งหาดลับที่ไม่ลับนะ ดูคนข้างหลัง โอ้คนเป็นแสนเป็นล้านอยู่ที่นี่นะคะ หาดลับที่ไม่ลับ โอ้มีของกินเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยไม่ต้องเตรียมซื้ออะไรมาเลยนะ ของกินเยอะมากๆเลย หาดลับหาดลับ หาดลับที่ไม่ลับนะ ของกินเพียบ โอ้
นี่ ออฟนี่พี่เขาเอาเก้าอี้มาให้แล้ว
โอ้ย เขามีบริการเก้าอี้ด้วยนะ
มีแมงกะพรุนมีปลาครับ เอ้ย มีแมงกะพรุนเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยครับ ครับพี่
โอ้โห ของกินเพียบ
อ้วนก็ไปทำนี้
ออฟออฟนี่ ยองยองเหลา
คนเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ ของกินริมชายหาดก็จะแบบ ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะ
อันนี้นะ อันนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ไปเลย
บรรยากาศนะคะก็จะ ริมชายหาดแบบนี้เลยนะ นั่งติดริมชายหาดเลยค่ะ โอ้โห รถมอไซค์ก็สามารถเข้ามาจอดข้างในได้เลยนะคะ หาดลับซอย 18 ซึ่งเป็นหาดลับที่ไม่ลับอ่ะ คนเยอะมาก บรรยากาศก็คือตั้งแต่ฝ้ายมานั่งนะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้ว คนไม่หยุดเลย คนมากันตลอด
มันร้อนจัง
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หาดลับพัทยานะคะ ซึ่งดูข้างหลังยังไงก็ไม่ลับอยู่ดี <laughs> คนเยอะมากๆเลย ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดติดตามช่องลิ่มยอง Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ